สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำจะมาพูดถึงกาแฟนะ ยอมรับมาซะดีๆใครเป็นคนชอบดื่มกาแฟและดื่มทุกวันเหมือนน้ำบ้างนี่ยกมือก่อนเลยนะ เพราะว่าน้ำเป็นคนชอบดื่มกาแฟมากนะคะ แต่วันนี้จะมาพูดถึงว่าดื่มกาแฟยังไงให้สุขภาพดีคลิปนี้ต้องดูกันค่ะ และวันนี้น้ำจะพูดถึงกาแฟตัวนี้ค่ะ ชื่อว่า Room Coffee เป็นกาแฟอาราบิก้าเกรดพรีเมียมนะ ต้องบอกเลยนะ สายสุขภาพหรือคนที่ดื่มกาแฟบ่อยนะคะ ควรดื่มตัวนี้นะ เพราะว่าอะไรรู้ปะเขาเรียกว่าเป็นกาแฟเสริมภูมิต้านทานเลยค่ะ ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมจากสารสกัดตั้ง สามสิบหก ชนิดนะ และตอนนี้คือโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะมากๆนะคะ การดูแลตัวเองเนี่ยคือเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ และกาแฟ Room Coffee ตัวนี้นะเขามีสารสกัดนะคะ ทั้งหมด สามสิบหก ชนิดด้วยกันอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะคะ อย่างเช่นนะน้ำจะยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆนะคะ อย่างเช่นโสมเห็ดหลินจือนะคะ แล้วก็ถั่งเช่า ขมิ้นชันมะขามป้อม แล้วก็มีวิตามิน A วิตามิน E นะคะ ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา นอกนั้นยังไม่พอค่ะ บอกแล้วว่าเป็นกาแฟสายสุขภาพจริงๆนะ ดูแลสุขภาพนะคะ คือเขามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาใช้ซูคราโรสเออเขาใช้ซูคราโรสเนี่ยให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะได้กินน้ำตาลนะ เพราะว่าเขาใช้ซูคราโรสแล้วก็ครีมเทียมนะคะ ใช้จากน้ำมันรำข้าวค่ะ แล้วที่สำคัญปราศจากคอเลสเตอรอลและไขมันทรานส์แน่นอนค่ะ และเจ้ากาแฟ Room Coffee ตัวนี้นะคะ สามารถชงได้ในน้ำร้อนก็ได้นะ ในน้ำเย็นก็ได้ ถ้าใครชอบแบบไหนก็ชงแบบนั้นได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญรสชาติดีดื่มง่ายนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ในหนึ่งแพ็คนะคะ มีทั้งหมด สิบ ซองด้วยกันนี่แบบนี้นะคะ สิบ ซองด้วยกันนะ แล้วก็ฟังกันดีๆนะคะ ราคาพิเศษมากๆนะ คอกาแฟนะคะ หรือสายสุขภาพ สุขภาพ สุขภาพต้องฟังกันนะคะ ราคาเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ ถ้าใครสนใจสอบถามสั่งซื้อสามารถทักแชทได้เลยนะคะ สุขภาพดีๆนะคะ ต้อง Room Coffee เท่านั้นค่ะ